พระคุณครับอ่ะตามกันต่อยกสี่ครับ
มาดูครับยกนี้ครับเดินต่อเนื่องครับทางด้านของเด็ดขาด ไม่แต่ว่าพอเดินเข้าไปวงในนี่รูปร่างของกัปตันทีมนี่ดูขนาดว่าล็อกเฉยๆยังไม่ทำอะไรดูใหญ่กว่าเยอะเลยครับบอส
ลอยด้วยรูปร่างแกดีเหลือเกินนะครับลูกชายของพี่ไทยแลนด์ เด็ดขาดครับประเภท ทนทรหดอยู่แล้วครับวงในอ้าวอ้าวอ้าวมากดกดคอน้องมันน่ากลัวเลยครับกดได้อ้าวล็อกได้ล็อกได้อ่าทำท่าคอพับคออ่อนเหมือนกันครับพี่บอล
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้โหโอ้โหนี่ครับว้าโอ้โหนอกจากเตะขาต่อยหมัดมาลูกจับเมื่อสักครู่นี้นี่แฟนๆฮือเลยครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับมากัปตันทีมมาเริ่มตั้งได้เริ่มตั้งได้โอ้โหมาดูจับจับน่ากลัวเลยครับเด็ดขาดวันนี้
โอ้โห แม่เวลาล็อกเวลาโหนี่ทำเอาผวาได้ครับกองเชียร์ของกัปตันทีมดูครับตัวเล็กก็จริงแต่ว่าจังหวะล็อกได้เปรียบครับแต่ว่าดูกัปตันทีมไม่ยอมไม่ไล่ไม่ไล่แขนด้วยแต่ว่าเสียบไปเรื่อยครับดูครับ
ล็อกได้ล็อกไปครับแกชิงยกมาก่อนเลยครับกัปตันทีมอ้าวมาบวกบวกในกันมาวัดดวงกันครับซ้ายอ่าเด็ดขาดมาประเภท บูแหลกอ้าวล็อกบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาอ่ากรรมการเห็นว่ายังตีกันได้ก็ก็ปล่อยให้ตีอ้าว
โอ้ย
โอ้จุกครับ
โอ้โห
โอ้โห
นี่แหละครับโอ้โหอะไรก็
ตันทีมมาลูกศิษย์ของมาทั้งลูกว่าใครจะไปคิดครับว่ารูปเกมมันจะจบแบบนี้คุณติ๊บ
ครับนี่คือศึกเพชรยินดีครับ ดูครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ต้นยกนี่เด็ดขาดล็อกซะโอ้โหทุกคนนี่ใจหายใจคว่ำครับล็อกอยู่เลยแต่ว่าดูครับบี้ไปบี้มาเบียดกันไปเบียดมาดูครับโดนกระทุ้งซะแบบโอ้โหทนไม่ได้ครับ
ว้านี่ครับมาก่อนเกมบอกใครน็อกใครนี่มาเชื่อว่าเชื่อว่าส่วนใหญ่จะมองไปที่